ค่ะซึ่งนะคะในส่วนของจังหวัดอุดรธานีของเราเอง ก็มีการประชุมเตรียมความพร้อมจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวมรดกโลกบ้านเชียงประจำปี 2568 ค่ะ นายณัฐพลวิถีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวมรดกโลกบ้านเชียงประจำปี 2568 ณ ห้องประชุมกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี โดยมีนางรวงทองพลทิราชวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี พันตรีสุเมธคำพิมานนายกเทศมนตรีตำบลบ้านเชียง พร้อมผู้แทนอบจ.และก็หัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ โดยจังหวัดอุดรธานีได้อนุมัติงบประมาณประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 โครงการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไม้วงเงินประมาณ 1,655,200 บาท ให้กับทางสำนักวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีร่วมกับภาคีเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชนจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวมรดกโลกบ้านเชียงประจำปี 2568 เพื่อประชาสัมพันธ์และก็ส่งเสริมให้แหล่งมรดกโลกบ้านเชียงรวมถึงแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆในจังหวัดเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายตลอดจนปลูกจิตสำนึกของประชาชนให้ตระหนักถึงคุณค่าและก็ความสำคัญของแหล่งมรดกโลกซึ่งกำหนดจัดงานแถลงข่าวในวันที่ 31 มกราคม ณ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเชียงและก็กำหนดจัดงานมรดกโลกบ้านเชียงระหว่างวันที่ 6 ถึง 9 กุมภาพันธ์ 2568 ณ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเชียง
เป็นเลขาเป็นผอ.กลุ่มยุทธศาสตร์เป็นผอ.ตำบลโพนงามไส้พร้าวหนองหานอันนี้ ยังเป็นของท่านนายอำเภอท่านเดิมนะคะท่านสมศักดิ์แสนอินซึ่งเกษียณไป เมื่อตุลาที่แล้วค่ะ